ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา มาแบ่งให้เนาะก็ในราคาไม่แพงก็วันนี้ ก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณกระไหลทองอย่างสวย นี่ไหลทองอย่างสวย นี่เหรียญสวยเดิมๆเลยไม่ได้ใช้ หลวงพ่อคูณออกในวาระต่างๆเนาะ ดูนะ วาระต่างๆมาแบ่งให้ในราคาไม่แพงเนาะ วันนี้ก็แบ่งกันไปเก็บสะสม นี่ก็หลวงพ่อคูณ คูณ สำหรับใครที่สะสมหรือชื่นชอบหลวงพ่อคูณเดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างชัดๆพร้อมราคาให้เนาะ เอาไปเก็บสะสมกัน เอาไปกราบไหว้บูชาเนาะหลวงพ่อคูณท่านเก่ง ก็เหรียญมีหลายรุ่นเนาะก็วันนี้ก็มาแบ่งให้ในราคาไม่แพงก็สำหรับใครที่ อยากได้เดี๋ยวก็ขึ้นเฟซกลุ่มให้ด้านข้าง ก็เข้าไป เลือกซื้อได้ เลือกไปบูชาได้ก็โอเคมากก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ